ไปกินมาซานอเราไปกินอาไรเอองมาหนักกรีบุ๊คเชอร์ิลองขึนมามาตกบอลชิลอยเฮ้ยยิบมาแน ก็ห้่ก็ยัไปก,น,กนไปไปใส่ปกกันฮะเั่าโมีมันจิชมมาขามมันเนี่ยว่ยต่อ ก็นอนงูประทับกุใส่ไม่เมน <coughs> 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 แซมนี่สนสกินเจ้าอประเด็กเนาะเยอะันกดนัน ทำบอใส่ จชมูน่ะเขาอันชะพูะเราลอดเลยไล่ดยูดวาชืนะเออชมพูน่ะชมพูน่ะทามันหมดเลยมันมาชมูใหม่ได้นี่นะอันลบเลยเี็บเบังลบทช้วะลบขา่า โดยจสามบิบมันได้กินเมียงมาขำโดยที่จนโดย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 สีคนไลายจากบมาเขาเป็นไง อเบบาอาเิ่งเาักินฮะกินกินมะขามะมะขามงาน,นอยู่ยังอยู่ไสกันมันมีไปแล้ว

Còn gặp thấy đi nhá lên cho Alo Rồi, Qua trong đây nào Đây nè Quay trong đây Mau mau ai Hảo vậy gì nè Khảo gì đâu khảo เท้าว่าจะไหนเท้าเราว่าเราว่าเอาเงินมือวานเนี่ยนะเอาเงินเฮงิเด้อเรามาเมื่อไหร่นะบริกาวดอกเรามาโลดเราเนี่นี่แล้วเออขอให้มันเลื่อนเพียงเงินองเงินวานเนี่ยนะเอาเงินเฮงซื่อๆเราว่ามาบันนี้เราบอกเอามาโลดอยากมาเมื่อใดก็มาโลด อพลอยบริวารยังเราก็จัดมาให้เป็นหวังแบบนั้ก็ชุดหนึ่งนนเนาะก็ชุดหนึ่งนาอยู่วันอื่นนะบริเวณได้ห่างสิกว่ากว่าก่าซินอนพุ่นแล้วลงไปหายตอน,น้ำใจชวังบ่ต้อง

ไล่ไล่อะไรมามกเนาะตอนุยกคันแดงคอคุณดงวะล้าเพลิดเปิดก็ได้น่อหน่อยเฮ้ยจะคุยจะพังหูเหลืองไงคุยหูเหลืองเลยเด้อคุยหูเหลืองมันยุ่งเลย เนะี่ยลืมเนี่าเรื่องยังเรืงจนอานี่คุณแม่แตอ้านน,าน้ำต้องถ่ายปูกคลองเกรือเด้วยนะให้โปรตีนอนยังหนะ่างจนอยู่ปุ๊บเลืออปุ๊เแน<ม>่ยบาไปต้องเห็นยังอันทันทายอยากเด้ว Nguyên chân tiếng nói bởi đều hít việc rồi. đấy sang xe ngan này con pemmeling. Hai sang an nè học con pemmeling. Hai sang xe nè này không còn Hai này rồi nè học con pemmeling. Hai sang an nè học con Xe Hai sang an

ຍັງບໍ່ລາອອນສອງເຊດມື້ວານແມ່ອາຊີບໍ່ຢູ່ລາອອນສອງຄັນຫ້າມື້ວານຄັນຄະນ້ອຍແດ່ຫວາເພິ່ນລົບເນາະອ້ອຍນາເນາະຈົລະຫວຫຈວນມ บองเห็นเนีดูเครื่องนี้เลยเนาะโอ้กินกินแช่ป่ะน,นะันผมว่ามากินสมเออเออ๋ยวจะจมเตรียมงตอนนีเนาะพี่น้องตัดเลยตัดมาแล้ว